หน่วยที่ เก้า เครื่องมือวัดแบบค่าคงที่ แนวคิด เครื่องมือตรวจสอบแบบมีค่าคงที่ หมายถึง เครื่องมือที่มีค่าคงที่ไม่สามารถปรับค่าได้ เพื่อนำมาใช้ในการตรวจสอบชิ้นงาน เครื่องมือตรวจสอบแบบมีค่าคงที่ชนิดต่างๆ ที่ควรรู้จัก ได้แก่ เกจทรงกระบอก เกจก้ามปู เกจตรวจสอบเกลียว เกจตรวจสอบเรียว และเกจตรวจสอบรัศมี เป็นต้น สาระการเรียนรู้ หนึ่ง เกจทรงกระบอก สอง เกจวงแหวน สาม เกจก้ามปู สี่ เกจตรวจสอบเรียว ห้า เกจตรวจสอบเกลียว หก เกจวัดขนาดและวัดมุมดอกสว่าน เจ็ด เกจวัดรัศมี แปด เกจวัดขนาดความหนาโลหะแผ่น เก้า เกจแผ่นหรือเกจวัดความหนา และ สิบ เกจบล็อก ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง หนึ่ง บอกชนิดของเกจตรวจสอบแบบมีค่าคงที่ได้ สอง อธิบายวิธีการใช้เกจตรวจสอบแบบมีค่าคงที่ได้ สาม บอกวิธีการบำรุงรักษาเกจตรวจสอบแบบมีค่าคงที่ได้ สี่ บอกรูปร่างและวัสดุที่ใช้ทำเกจบล็อกได้ ห้า บอกเกรดของเกจบล็อกได้ และ หก คำนวณหาชุดเกจบล็อกสำหรับประกอบได้ เกจทรงกระบอก เกจทรงกระบอกเป็นเกจที่ใช้ตรวจสอบขนาดรูของชิ้นงาน ว่ามีขนาดอยู่ในพิกัดความเผื่อหรือไม่ ทำให้ตรวจสอบได้เร็ว แต่ไม่สามารถวัดขนาดของรูว่ามีขนาดเท่าใด เกจทรงกระบอกหนึ่งอันจะใช้ตรวจสอบได้พิกัดความเผื่อเพียงพิกัดเดียวเท่านั้น ถ้าเปลี่ยนพิกัดจะต้องเปลี่ยนเกจทรงกระบอกพิกัดความเผื่อนั้นๆ การใช้งานเกจทรงกระบอก จะมีลักษณะแบบด้านเดียวและแบบสองด้าน โดยทั่วไปจะมีแบบสองด้าน หนึ่ง ด้านที่มีอักษรโกจะเป็นด้านเหล็ก จะมีพิกัดต่ำสุด เมื่อนำเกจด้านนี้สวมเข้าในรูของชิ้นงานจะต้องเข้าได้ สอง ด้านที่มีอักษร Not Go หรือ No Go จะเป็นด้านใหญ่ จะมีขนาดพิกัดสูงสุด เมื่อนำเกจด้านนี้สวมเข้ากับรูของชิ้นงาน จะต้องเข้าไม่ได้ สรุป ด้าน Go ต้องสวมได้ ด้าน Not Go จะต้องสวมไม่ได้ งานจึงจะอยู่ในพิกัดความเผื่อ กรณีทั้งด้าน Go และ Not Go สวมไม่ได้ แสดงว่ารูของชิ้นงานเล็กกว่าขนาดเล็กสุดของพิกัดความเผื่อ กรณีทั้งด้าน Go และ Not Go สวมได้ทั้งสองด้าน แสดงว่ารูของชิ้นงานใหญ่กว่าขนาดใหญ่สุดของพิกัดความเผื่อ ข้อควรระวังและการดูแลบำรุงรักษาเกจทรงกระบอก หนึ่ง ต้องลบคมบริเวณปากรูของชิ้นงาน สอง ชิ้นงานต้องมีผิวรูที่เรียบ สาม ทำความสะอาดผิวและรูของชิ้นงาน สี่ ห้ามใช้เกจทรงกระบอกตรวจสอบชิ้นงานขนาดหมุนและมีอุณหภูมิสูง ห้า ทำความสะอาดเกจทรงกระบอกก่อนใช้งาน หก อย่าออกแรงกด หมุน หรือบิดเกจทรงกระบอกอย่างแรง เจ็ด ห้ามนำเกจทรงกระบอกวางรวมกับเครื่องมืออื่นๆ และ แปด เมื่อเลิกใช้งาน ทำความสะอาดและชโลมเกจด้วยน้ำมัน และเก็บเข้าที่เก็บที่เหมาะสม เกจวงแหวน เป็นเกจที่มีค่าคงที่ ใช้ตรวจสอบขนาดของเพลาว่ามีขนาดอยู่ในพิกัดหรือไม่ เกจหนึ่งชุดจะมีสองอัน จะมีโกและน็อตโก ในการตรวจสอบเพลา โกจะต้องสวมเพลาได้ ส่วนน็อตโกจะต้องสวมเพลาไม่ได้ ชิ้นงานจึงจะอยู่ในพิกัดที่กำหนด ขั้นตอนการใช้เกจวงแหวน หนึ่ง เลือกขนาดของเกจวงแหวนในพิกัดที่ใช้ สอง ทำความสะอาดเกจวงแหวนและชิ้นงาน ต้องลบคมชิ้นงานก่อนนำมาตรวจสอบ สาม นำเกจวงแหวนอันโกมาตรวจสอบ ต้องสวมผ่านชิ้นงานได้ ถ้าสวมผ่านไม่ได้ แสดงว่าชิ้นงานมีขนาดใหญ่กว่าขนาด ไม่ต้องตรวจสอบด้วยเกจวงแหวนน็อตโก และ สี่ กรณีสวมผ่านได้ ให้ทดสอบด้วยเกจน็อตโก จะต้องสวมเข้าไม่ได้ กรณีผ่านได้ แสดงว่าชิ้นงานมีขนาดเล็กกว่าพิกัดความเผื่อ ใช้ไม่ได้ ข้อควรระวังและการดูแลบำรุงรักษาเกจวงแหวน หนึ่ง ต้องลบคมบริเวณปากรูของชิ้นงาน สอง ชิ้นงานต้องมีผิวที่เรียบ สาม ทำความสะอาดชิ้นงาน สี่ ห้ามใช้เกจวงแหวนตรวจสอบชิ้นงานขนาดหมุนและมีอุณหภูมิสูง ห้า ทำความสะอาดเกจวงแหวนก่อนใช้งาน หก อย่าออกแรงกด หมุน หรือบิดเกจวงแหวนอย่างแรง เจ็ด ห้ามนำเกจวงแหวนวางรวมกับเครื่องมืออื่นๆ และ แปด เมื่อเลิกใช้งาน ทำความสะอาดและชโลมเกจด้วยน้ำมัน และเก็บเข้าที่เก็บ เกจก้ามปู เกจก้ามปู เป็นเกจที่ใช้ตรวจสอบชิ้นงานที่มีรูปทรงกระบอกเหมือนเกจวงแหวน และชิ้นงานทรงสี่เหลี่ยมที่มีการผลิตจำนวนมาก ว่ามีขนาดอยู่ในพิกัดความเผื่อหรือไม่ ไม่สามารถบอกได้ว่ามีขนาดเท่าใด จะมีอยู่สองด้าน คือ Go และ Not Go หรือ No Go ที่ตรงกลางจะมีค่าบอกพิกัดความเผื่อ เกจก้ามปูแบบตายตัวจะมีแบบสองด้านและแบบด้านเดียว เกจก้ามปูแบบตายตัวจะมีอักษรบอกไว้ หนึ่ง ด้านโกจะเป็นด้านใหญ่ จะมีขนาดพิกัดความเผื่อสูงสุด เมื่อนำตรวจสอบชิ้นงานจะต้องสวมได้ สอง ด้าน Not Go จะเป็นด้านขนาดเล็ก จะมีขนาดพิกัดความเผื่อต่ำสุด เมื่อนำมาตรวจสอบชิ้นงานจะต้องสวมไม่ได้ สรุป ชิ้นงานจะใช้งานได้ด้านโก ต้องสวมชิ้นงานได้ ด้าน Not Go ต้องสวมไม่ได้ กรณีสวมได้ทั้งด้านโกและ Not Go แสดงว่าชิ้นงานมีขนาดเล็กกว่าขนาดที่กำหนด กรณีสวมไม่ได้ทั้งด้านโกและด้าน Not Go แสดงว่าชิ้นงานมีขนาดใหญ่กว่าขนาดกำหนด เกจก้ามปูแบบปรับค่าได้ เป็นเกจก้ามปูที่สามารถปรับค่าพิกัดสูงสุดและพิกัดต่ำสุดได้ ด้วยเกจบล็อกในการตรวจสอบ ชิ้นงานจะต้องผ่านแกนวัดอันแรกได้ แต่ต้องผ่านแกนวัดอันหลังไม่ได้ ชิ้นงานจึงจะอยู่ในพิกัดความเผื่อ ลักษณะการตรวจสอบชิ้นงานด้วยเกจก้ามปูแบบปรับค่าได้ ชิ้นงานเล็กกว่าขนาดกำหนด ชิ้นงานอยู่ในพิกัดความเผื่อ และชิ้นงานใหญ่กว่าขนาดกำหนด การดูแลบำรุงรักษาเกจก้ามปู หนึ่ง ลบคมและทำความสะอาดชิ้นงาน สอง ทำความสะอาดเกจก้ามปู สาม ห้ามใช้เกจก้ามปูวัดชิ้นงานที่กำลังหมุนหรือมีอุณหภูมิสูง สี่ อย่าออกแรงกดเกจก้ามปู ห้า ห้ามนำเกจก้ามปูวางรวมกับเครื่องมืออื่นๆ และ หก หลังเลิกใช้งาน ทำความสะอาดและชโลมด้วยน้ำมัน และเก็บเข้าที่เก็บที่เหมาะสม การตรวจสอบเรียว เกจเพลาเรียว เป็นเกจที่ใช้ตรวจสอบเรียวในที่เป็นรูเรียวว่ามีอัตราเรียวหรือขนาดของเรียวว่าถูกต้องหรือไม่ เกจตรวจสอบเรียวจะมีลำตัวที่เป็นเรียวและมีด้ามจับ ที่ด้ามจับจะมีการพิมพ์ลายไว้ เพื่อทำให้จับได้มั่นคงและสะดวกในการตรวจสอบรูเรียว เกจเพลาเรียวจะมีมาตรฐานและมีนัมเบอร์แต่ละขนาด ขั้นตอนการใช้เกจเพลาเรียว หนึ่ง ทำความสะอาดชิ้นงาน กรณีมีคม มีรอยเยินต้องลบคมก่อน สอง เลือกเกจที่ใช้ตรวจสอบ โดยเกจจะเป็นนัมเบอร์ตั้งแต่ขนาดเล็กไปขนาดใหญ่ สาม ทำความสะอาดเกจเพลาเรียว แล้วใช้น้ำยาร่างแบบหรือปากกาเคมี ทาที่เกจเป็นแนวยาวประมาณสามแนว สี่ นำเกจสวมเข้าไปในรูชิ้นงานที่ต้องการตรวจสอบ แล้วหมุนอย่างระมัดระวัง และ ห้า นำเกจออกมาจากชิ้นงาน แล้วดูแนวน้ำยาร่างแบบ ถ้าน้ำยาร่างแบบหายหมด แสดงว่ารูเรียวถูกต้อง แต่ถ้าส่วนใดที่น้ำยาร่างแบบยังอยู่ แสดงว่าเรียวส่วนนั้นเล็กกว่าขนาดมาตรฐาน เกจรูเรียว เป็นเกจที่ใช้ตรวจสอบเรียวนอกของชิ้นงาน ผิวภายในจะต้องเจียระไนจนผิวเรียบ และมีขนาดตามมาตรฐานของเรียวนั้นๆ เกจรูเรียวจะมีมาตรฐานและมีนัมเบอร์แต่ละขนาด ขั้นตอนการใช้เกจรูเรียว หนึ่ง ทำความสะอาดชิ้นงาน กรณีมีคม มีรอยเยิน ต้องลบคมก่อน แล้วใช้น้ำยาร่างแบบหรือปากกาเคมี ทาที่ชิ้นงานเป็นแนวยาวประมาณ สาม แนว สอง เลือกเกจที่ใช้ตรวจสอบ โดยเกจจะเป็นนัมเบอร์ตั้งแต่ขนาดเล็กไปขนาดใหญ่ สาม ทำความสะอาดเกจรูเรียว สี่ นำชิ้นงานสวมกับเกจรูเรียว แล้วหมุนอย่างระมัดระวัง และ ห้า นำชิ้นงานออกจากเกจรูเรียว แล้วดูแนวน้ำยาร่างแบบ ถ้าน้ำยาร่างแบบบนชิ้นงานหายหมด แสดงว่าเรียวบนชิ้นงานถูกต้อง แต่ถ้าส่วนใดที่น้ำยาร่างแบบยังอยู่ แสดงว่าเรียวส่วนนั้นเล็กกว่าขนาดมาตรฐาน ข้อควรระวังในการใช้เกจเพลาเรียว และเกจรูเรียว หนึ่ง ชิ้นงานที่นำมาตรวจสอบต้องมีผิวเรียบไม่มีรอยเยิน สอง ต้องทำความสะอาดชิ้นงานและเกจก่อนใช้งาน สาม การตรวจสอบควรสวมและหมุนเกจกับชิ้นงานเบาๆ อย่างระมัดระวัง สี่ ไม่ควรวางเกจไว้กับเครื่องมืออุปกรณ์อื่นๆ และ ห้า หลังจากเลิกใช้งานทุกครั้ง ต้องทำความสะอาดเกจเพลาเรียว และเกจรูเรียวทุกครั้ง แล้วชโลมน้ำมัน เก็บเข้าที่เก็บอย่างเหมาะสม เกจเกลียววงแหวนตรวจสอบเกลียวนอก เป็นเกจสำหรับตรวจสอบเกลียวนอก ว่ามีขนาดอยู่ในพิกัดหรือไม่ เกจโก เกลียวจะต้องผ่านได้ ส่วนเกจโนโก หรือ not go จะมีตกร่องไว้ และมีแว็กซ์สีแดง เกลียวจะต้องผ่านไม่ได้ เกจแท่งเกลียวตรวจสอบเกลียวใน เป็นเกจสำหรับตรวจสอบเกลียวใน ว่ามีขนาดอยู่ในพิกัดหรือไม่ รายละเอียดในเรื่องการตรวจสอบเกลียว โดยการนำเกจด้านโกจะต้องสวมเกลียวได้ตลอด เกลียวด้านโกจะยาวกว่าโนโกหรือน็อตโก ซึ่งจะสวมผ่านเกลียวไม่ได้ ข้อควรระวังในการใช้เกจตรวจสอบเกลียว หนึ่ง ลบคมและทำความสะอาดชิ้นงานก่อนทำการตรวจสอบ สอง เลือกขนาดของเกลียวให้ถูกต้องกับขนาดที่ต้องการวัด สาม อย่าออกแรงหมุนเกลียวเกินขนาด ห้ามใช้คีมหรือประแจขันเด็ดขาด และ สี่ หลังจากเลิกใช้งานต้องทำความสะอาดและชโลมด้วยน้ำมันบางๆ หรือทาด้วยวาสลีน ป้องกันสนิมแล้วเก็บเข้าที่ เกจหวีวัดเกลียว เป็นเกจสำหรับตรวจสอบเกลียวสามเหลี่ยม จะมีเป็นชุด มีทั้งเกลียวระบบเมตริกและระบบอังกฤษ หวีวัดเกลียวสามเหลี่ยมระบบเมตริก จะบอกเป็นระยะพิท ใช้ตรวจสอบระยะพิทของเกลียว มีมุมรวม หกสิบ องศา หวีวัดเกลียวสามเหลี่ยมระบบอังกฤษ จะบอกเป็นจำนวนเกลียวต่อนิ้ว ใช้ตรวจสอบจำนวนเกลียวต่อเกลียว ปัจจุบันจะมีเป็นชุด มีเกลียวเมตริกอยู่ด้านหนึ่ง และเกลียวอังกฤษอยู่อีกด้านหนึ่ง การใช้หวีวัดเกลียวตรวจสอบระยะพิท กรณีเกลียวเมตริก หรือจำนวนเกลียวต่อนิ้ว กรณีของเกลียวระบบอังกฤษ เกจวัดและตั้งมีดกลึงเกลียวสามเหลี่ยม เป็นเกจที่ใช้สำหรับตั้งมีดกลึงเกลียวสามเหลี่ยม สามารถใช้ในการวัดเพื่อรับมีดกลึงเกลียวสามเหลี่ยม มีมุมรวม หกสิบ องศา ยกเว้นเกลียววิทเวิร์ธ มีมุมรวม ห้าสิบห้า องศา เกจวัดเกลียวสามเหลี่ยม การวัดมุม หกสิบ องศา ด้วยเกจวัดเกลียวสามเหลี่ยม การตั้งมีดกลึงเกลียวนอก ด้วยเกจวัดเกลียวสามเหลี่ยม และการตั้งมีดกลึงเกลียวใน ด้วยเกจวัดเกลียวสามเหลี่ยม เกจวัดเกลียวสี่เหลี่ยมคางหมู หนึ่ง เกลียวสี่เหลี่ยมคางหมูเมตริก มีมุมรวมยอดเกลียว สามสิบ องศา บอกค่าเป็นระยะพิท เหมือนเกลียวสามเหลี่ยม สอง เกลียวสี่เหลี่ยมคางหมูอเมริกัน มีมุมรวมยอดเกลียว ยี่สิบเก้า องศา บอกเป็นจำนวนเกลียวต่อนิ้ว เหมือนเกลียวสามเหลี่ยมระบบอังกฤษ การตั้งมีดกลึงเกลียวสี่เหลี่ยมคางหมู ด้วยเกจเกลียวสี่เหลี่ยมคางหมู เกจวัดเกลียวหนอน เป็นเกจที่ใช้สำหรับวัดมีดกลึง เพื่อกลึงเกลียวหนอน เกลียวหนอน เป็นเกลียวที่ใช้กับเฟืองหนอน มีมุมรวม ยี่สิบเก้า องศา เกลียวหนอนจะมีรูปร่างเหมือนเกลียวแอคมี่ ต่างกันตรงค่าความลึก ขนาดความกว้างปลายเกลียว การวัดขนาดและวัดมุมดอกสว่าน เกจวัดขนาดดอกสว่าน เป็นเกจที่ใช้ตรวจสอบขนาดดอกสว่าน มีทั้งระบบเมตริก คือ มิลลิเมตร และระบบอังกฤษ คือ นิ้ว เกจวัดมุมดอกสว่าน เป็นเกจที่ใช้ตรวจสอบมุมดอกสว่าน เพื่อทำให้เกิดมุมรวมที่ปลายดอกสว่าน หนึ่งร้อยสิบแปด องศา เกจวัดรัศมี เป็นเกจที่ใช้ตรวจสอบรัศมี ทั้งรัศมีที่โค้งนูนและโค้งเว้า มีทั้งขนาดรัศมีที่มีหน่วยเป็นมิลลิเมตร และมีหน่วยเป็นนิ้ว เกจวัดรัศมีระบบเมตริก เกจวัดรัศมีระบบอังกฤษ และการตรวจสอบรัศมีด้วยเกจวัดรัศมี เกจวัดขนาดความหนาโลหะแผ่น เป็นเกจที่ใช้ตรวจสอบความหนาโลหะแผ่น เกจแผ่นหรือเกจวัดความหนา เป็นเกจที่ใช้ปรับตั้งค่าของชิ้นส่วนต่างๆ ให้ได้ระยะที่ต้องการ เช่น ปรับระยะเยื้องศูนย์ท้ายแท่นเพื่อกลึงเรียว ใช้ปรับเขี้ยวสัมผัสของหัวเทียน เป็นต้น เกจแผ่นหรือเกจวัดความหนา การใช้เกจแผ่นหรือเกจวัดความหนา ตั้งระยะเยื้องศูนย์ท้ายแท่นเพื่อกลึงเรียว เกจบล็อก เกจบล็อก เป็นเกจที่มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และรูปทรงกระบอก เป็นเกจที่มีค่าความละเอียดเที่ยงตรงสูง ใช้ในการตรวจสอบเครื่องมือวัด ตรวจสอบชิ้นงาน ที่ผิวของเกจบล็อกจะมีผิวเรียบ มันเป็นเงา เกจบล็อกจะมีเป็นชุด ในหนึ่งชุดก็จะมีหลายขนาด เช่น ในระบบเมตริก มีจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง ชิ้นต่อชุด หนึ่งร้อยสาม ชิ้นต่อชุด และ แปดสิบแปด ชิ้นต่อชุด เป็นต้น ชนิดของเกจบล็อก หนึ่ง เกจบล็อกชนิดเหล็กกล้า นิยมใช้มากที่สุด เนื่องจากราคาถูก สะดวกในการใช้งาน แต่ขนาดแปรเปลี่ยนตามอุณหภูมิได้ง่าย เกิดสนิมง่าย ทำให้เก็บรักษายาก สอง เกจบล็อกชนิดคาร์ไบด์ ได้แก่ เกจบล็อกชนิดทังสเตนคาร์ไบด์ และเกจบล็อกชนิดโครเมียมคาร์ไบด์ การเก็บรักษาง่าย ไม่เป็นสนิม แต่มีราคาค่อนข้างแพง สาม เกจบล็อกชนิดเซรามิก การเก็บรักษาง่ายไม่เป็นสนิม ขนาดไม่แปรเปลี่ยนตามอุณหภูมิ น้ำหนักเบา แต่มีราคาแพง แต่มีข้อเสียคือเปราะแตกหักง่าย สี่ เกจบล็อกมาตรฐาน เป็นเกจบล็อกที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในวงการอุตสาหกรรม เป็นเกจบล็อกที่มีความเที่ยงตรงสูง สามารถใช้เปรียบเทียบเครื่องมือวัดได้หลายชนิด เช่น เวอร์เนียร์คาลิเปอร์ ไมโครมิเตอร์ และปลั๊กเกจ เป็นต้น เกรดของเกจบล็อกมาตรฐาน แบ่งออกเป็น สี่ เกรด หนึ่ง เกรด เค เป็นเกจบล็อกที่มีความเที่ยงตรงแม่นยำสูงสุด ใช้ในห้องปฏิบัติการ ใช้ในการสอบเทียบเกจบล็อกที่มีเกรดต่ำกว่า สอง เกรดศูนย์ เป็นเกจบล็อกที่มีเกรดต่ำกว่าเกรด เค ใช้ในห้องทดลอง ใช้สอบเทียบเครื่องมือวัดที่มีค่าความละเอียดสูง สาม เกรดหนึ่ง เป็นเกจบล็อกที่มีเกรดต่ำกว่าเกรด เค และเกรดศูนย์ ใช้ในการตรวจสอบเครื่องมือวัด เกจวัดต่างๆ และ สี่ เกรดสอง เป็นเกจบล็อกที่มีเกรดต่ำกว่าทุกเกรด ใช้ในการตรวจสอบเครื่องมือวัดในโรงงานผลิต การตั้งค่าเครื่องมือวัด ตรวจสอบเพื่อเปรียบเทียบชิ้นงานในการผลิต ขนาดของเกจบล็อก ขนาดของเกจบล็อก มีจำนวนขนาดและจำนวนชิ้นต่อชุดมีหลายขนาด ขึ้นอยู่กับจำนวนชุดที่ใช้งาน ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างบางชุด เพื่อนำมาเป็นตัวอย่างในการคำนวณใช้งาน ความหนาเกจบล็อกสี่เหลี่ยมผืนผ้า ระบบเมตริก ที่มีจำนวน สี่สิบห้า ชิ้นต่อชุด ตัวอย่างที่ เก้าจุดหนึ่ง จงคำนวณชุดเกจบล็อกสำหรับประกอบขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสามเจ็ดสอง มิลลิเมตร โดยใช้เกจบล็อกจากชุด สี่สิบห้า ชิ้นต่อชุด ค่าที่ต้องการ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสามเจ็ดสอง มิลลิเมตร ขั้นตอนที่หนึ่ง ขจัดเลขสอง ด้วยเกจบล็อก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สอง มิลลิเมตร ขั้นตอนที่สอง ขจัดเลขเจ็ด ด้วยเกจบล็อก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด มิลลิเมตร ขั้นตอนที่สาม ขจัดเลขสามด้วยเกจบล็อก หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร ขั้นตอนที่สี่ ขจัดเลขสี่ด้วยเกจบล็อก สี่ มิลลิเมตร ขั้นตอนที่ห้า ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ได้จากเกรดบล็อก เก้าสิบ บวก หกสิบ มิลลิเมตร หรือ แปดสิบ บวก เจ็ดสิบ มิลลิเมตร ดังนั้น เกจบล็อกที่ใช้ประกอบกันทั้งหมด เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สอง บวก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด บวก หนึ่งจุดสาม บวก สี่ บวก หกสิบ บวก เก้าสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสามเจ็ดสอง มิลลิเมตร ความหนาเกจบล็อกสี่เหลี่ยมผืนผ้าระบบอังกฤษที่มีจำนวน แปดสิบเอ็ด ชิ้นต่อชุด ตัวอย่างที่ เก้าจุดสอง จนคำนวณชุดเกรดบล็อกสำหรับประกอบขนาด สองจุดเก้าสี่หกแปด นิ้ว โดยใช้เกจบล็อกจากชุด แปดสิบเอ็ด ชิ้นต่อชุด ค่าที่ต้องการ สองจุดเก้าสี่หกแปด นิ้ว ขั้นตอนที่หนึ่ง ขจัดเลขแปดด้วยเกจบล็อก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด นิ้ว ขั้นตอนที่สอง ขจัดเลขหกด้วยเกจบล็อก ศูนย์จุดหนึ่งสี่หก นิ้ว ขั้นตอนที่สาม ขจัดเลขเจ็ดด้วยเกจบล็อก ศูนย์จุดเจ็ด นิ้ว และขั้นตอนที่สี่ ขจัดเลขสองด้วยเกจบล็อก สอง นิ้ว ดังนั้น เกจบล็อกที่ใช้ประกอบกันทั้งหมด เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด บวก ศูนย์จุดหนึ่งสี่หก บวก ศูนย์จุดเจ็ด บวก สอง เท่ากับ สองจุดเก้าสี่หกแปด นิ้ว การประกอบเกจบล็อกที่มีขนาดความหนา หนึ่ง นำเกจบล็อกทั้งสองทำมุมกันประมาณ สามสิบ องศา สอง ออกแรงกดเกจบล็อกเข้าด้วยกันเบาๆ แล้วขยับเลื่อนไปทิศทางซ้ายขวา สาม จนเกจบล็อกเลื่อนไปข้างหน้าจนเกจบล็อกเสมอกัน และ สี่ ตรวจสอบโดยการจับเกจบล็อกชิ้นหนึ่ง ชิ้นที่ประกบอยู่จะต้องไม่หลุด การประกอบเกจบล็อกที่มีขนาดบางกับเกจบล็อกขนาดหนา หนึ่ง นำเกจบล็อกขนาดบางวางบนเกจบล็อกขนาดหนา และ สอง ออกแรงกดเกจบล็อกเบาๆ แล้วเลื่อนจนสนิทกันพอดี การประกอบเกจบล็อกขนาดบางกับเกจบล็อกขนาดบาง หนึ่ง นำเกจบล็อกขนาดบางประกอบเข้ากับเกจบล็อกแผ่นหนาที่ไม่ใช้ก่อน เพื่อป้องกันเกจบล็อกโก่งงอ สอง แล้วนำเกจบล็อกขนาดบางอีกชิ้นหนึ่งที่ต้องการมาประกบบนเกจบล็อกแผ่นบางแผ่นแรก และ สาม นำเกจบล็อกแผ่นหนาที่ไม่ต้องการออก การตรวจสอบการประกอบเกจบล็อกเข้าด้วยกัน การประกอบเกจบล็อกเข้าด้วยกัน และการนำไปใช้กับไซด์บาร์ วิธีการถอดประกอบเกจบล็อกออกจากกัน การถอดประกอบเกจบล็อก สามารถทำได้โดยการหมุนเกจบล็อกออกจากกัน หรือโดยการออกแรงดันให้เกจบล็อกเลื่อนออกจากกันอย่างระมัดระวัง ไม่ให้เกิดเป็นรอยทำให้เกิดความเสียหาย การบำรุงรักษาเกจบล็อก หนึ่ง การใช้เกจบล็อกควรใช้ที่อุณหภูมิห้อง คือ ยี่สิบ องศาเซลเซียส สอง ควรใช้ถุงมือสวมใส่ในการจับเกจบล็อก ไม่ควรใช้มือจับโดยตรง สาม จะต้องทำความสะอาดเกจบล็อกก่อนใช้งานทุกครั้ง ด้วยสารเคมีชนิดระเหยตัวได้ดี เช่น แอลกอฮอล์ที่มีเปอร์เซ็นต์สูงมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ เกจบล็อกเมื่อใช้เสร็จควรแยกออก ไม่ควรประกอบกันไว้นาน เพราะอาจจะทำให้ผิวหน้าเสียหาย และ ห้า เมื่อใช้เกจบล็อกเสร็จ ต้องเช็ดทำความสะอาด และเคลือบด้วยน้ำมันป้องกันสนิม หรือวาสลีนทันที แล้วเก็บเข้าที่ให้เหมาะสม